ชาดิดาชาดิดาดิดาดิดาชาดิดาดิดาดิดาชาดิดาดิดาดิดาชา ชาดิดาชาดิดาดิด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 า ช่องมามาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel
สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับโมช่องโมมากิน Channel นะคะ ตอนนี้นะคะโมก็อยู่ที่ถนนโพแก้วค่ะ แขวงนวมินทร์เขตบึงกุ่มกรุงเทพนะคะ คลิปนี้นะคะโมจะพามาร้านเด็ดค่ะทุกคน เป็นร้านดังอยู่ในโลกโซเชียลเลยนะคะว่าให้เยอะมากๆเลยนะคะ ให้กันล้นถ้วยล้นชามเลยไม่ว่าจะเป็นหมูเด้ง เป็นลูกชิ้น มองแทบไม่เห็นเส้นเลยนะคะทุกคน แต่ร้านนี้เขาให้ซื้อกลับบ้านอย่างเดียวนะคะ นั่นก็คือร้านอรพิน Noodles ค่ะ แต่ก่อนไปดูนะคะทุกคน โมจะเล่าประสบการณ์การกินของโมนะคะ โมไปรีวิวร้านอาหารต่างๆ ใช่ไหมคะ ก็กินเยอะมาก จัดใหญ่จัดเต็มทุกร้าน แทบทุกร้านเลยค่ะทำให้โมรู้สึกไม่สบายท้องนะคะ บางทีนะคะ กินเสร็จเนี่ยเอนนอนบนรถเลยค่ะ เป็นยังไงคะ เป็นกรดไหลย้อนค่ะ แสบมาจนกลางอกเลยนะคะ แล้วก็บางทีก็จุกอยู่ที่คอเลยค่ะ ใครเคยเป็นจะรู้ดีค่ะ ทรมานมาก แต่ช่วงหลังนะคะ มีคนให้โมลองทานขมิ้นชันสกัดพลัสค่ะ ของแบรนด์นี้เลยค่ะ AHP นะคะ ตัวนี้นะคะช่วยได้เยอะเลยค่ะ โมลองทานมาสักพักแล้วนะคะ อาการแน่นท้องไม่สบายท้องจุกมาถึงลำคอเนี่ยหายหมดเลยค่ะ ของแบรนด์นี้นะคะ เขาเป็นแบบสกัดนะคะ จะเข้มข้นและดูดซึมได้ดีกว่ามากค่ะ ทานแค่ 2 แคปซูลนะคะ จะเท่ากับยี่ห้ออื่นทั่วไปเนี่ย 10 แคปซูลเลยค่ะ เดี๋ยวช่วงกินตอนท้ายคลิปนะคะ โมจะรีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูร้านก๋วยเตี๋ยวกันเลยนะคะไป อยู่ติดริมถนนเลยนะคะ มีพี่แก๊ปพี่ไรเดอร์แล้วก็ลูกค้านะคะ นี่จะรู้เลยเพราะว่า คนเยอะนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ มีเก้าอี้นั่งรอนะ อันนี้เมนูของเขานะคะ น้ำใสแห้งต้มยำ กระนานบูดเส้นน้ำใสต้มยำนะคะ อันนี้กำลังจะนำลูกชิ้นนะคะ ไปต้มนะคะ นี่ค่ะ ที่มาของลูกชิ้นเต็มถ้วยเต็มชามนะคะ นี่ ค่ะ สุดยอดมากๆทุกคน เดี๋ยวดู นี่ออเดอร์นะคะ ลูกชิ้นแบบฟูมากทุกคน ได้มาเห็นของจริงนะคะ ร้านเขาหยุดวันอาทิตย์นะคะ
ต้องนั่งถูกของพี่เลขอะไรคะ
เป็นลูกชิ้นกับหมูเด้ง2อย่างจ้ะ ดูเขาใส่ จะเป็นแบบใส่ถุงอย่างเดียวจ้ะ ลูกชิ้น ส่วนใหญ่จะสั่งผสมผสมกันเหรอคะ
ใช่
ค่ะ เครื่องปรุงอะไรเขาก็ให้พร้อมเลยนะคะ ผักสดก็มีค่ะ มีน้ำลำไยขายด้วยนะ35 บาท3ขวด100ค่ะ เขาบอกว่างดปรุงทุกกรณีนะคะ
สองถุงพอ
เขาก็ช่วยกันทำนะคะ คุณแม่เข้าไปพักผ่อนด้านในค่ะ ขายอยู่แค่2อย่างลูกชิ้นกับหมูเด้ง
ใช่ค่ะ
นะคะ ดูค่ะทุกคนเต็มกันละนี่ค่ะ ตอนนี้คุณแม่เขาพักอยู่ด้านในห้องนะคะ เขาเป็นแบบโรคหัวใจค่ะ คุณลูกก็จะมาช่วยทำนะคะ ก็จะมีคุณดีมกับคุณดาวนะคะ ที่กำลังเห็นนี้เป็นคุณดาวนะคะดูออเดอร์กันนะคะ ดูไปเรื่อยๆนะคะ โมอาจจะพูดน้อยหน่อย เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ที่คุณแม่นะคะ นี่ เริ่มแรกเขาก็จะลวกเส้นลวกผักก่อน นะคะ อ๋อ คุณแม่รับออเดอร์ด้านในนะคะ ใบบิลนะคะ นี่ตักแล้วค่ะ บริการ Delivery มีแบบ อะไรบ้างคะ Grab Food
มีโรบินฮูดกับไลน์แมน
อ๋อ โรบินฮูดกับ LINE MAN 2อย่างนะคะ อันนี้สั่งเกาเหลาป่ะคะเนี่ย โอ้โห
ถ้าลูกชิ้นกับหมูเด้งจะเป็น60ใช่ไหมคะ
ใช่
เป็นการดอก งั้นเอาเป็นของผมก็ได้ค่ะ
นี่ นะคะ เนี่ยตอนนี้ก็มีลูกค้ามารอนะคะ ทำรวดเร็วนะคะ สวยมากๆเลย
ขอบคุณค่ะถุงละ60ข้าวต้มยำนะน้ำใสถุงละ40
สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะ
ค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่ออรพินจ้า ขายก๋วยเตี๋ยวน้ำใส 40 บาท ถุงละ 40 บาทค่ะ มีหมูเด้งกับมีลูกชิ้น
ค่ะ
แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวต้มยำจะ 60 บาทค่ะ
แม่ทำไมร้านนี้ให้เยอะจังเลยอะคะล้นถ้วยล้นชามเลยอะ
ประเด็นคือแม่ชอบให้อะจ้ะกำไรคือบุญค่ะ
ทุกคน แล้วทำไมถึงขายแค่ลูกชิ้นหมูกับหมูเด้งอะคะ
เพราะว่า ไม่มีคนช่วยทำกันแค่สองคนพี่น้องอะค่ะ
อ๋อ
แม่ไม่ได้ช่วย
อ๋อค่ะ
เพราะแม่ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงแล้วร้านนี้เพิ่งจะเปิดนะคะ แต่ปกติแล้วแม่จะขาย ฝั่งตรงข้ามบ้านนะคะ ขายมาเป็น20 กว่าปีแล้ว
อ๋อ20 กว่าปี
ใช่ แต่ว่าพอเวลาสามีเสียแล้วก็ไปอยู่วัด
ค่ะ
แม่แล้วก็ทีนี้ลูกเขาเหงาเขาก็ให้มาอยู่บ้านเป็นเพื่อน
ค่ะ
พอมาอยู่บ้านแม่ก็จะแจกของบ่อยๆนี่ลูกเขาก็เลยบอกว่า ถ้าสมมุติแม่แจกบ่อยแบบเนี้ยแม่ขายแล้วก็ได้ทุนขึ้นมานิดนึงดีกว่านะ อะไรอย่างนี้ก็เลยเป็นประเด็นกับการตั้งร้าน
ค่ะ
หนนี้ค่ะ
อันนี้ชามโมเตรียมมาเองนะคะเพื่อที่จะรีวิวนะคะปกติเขาแบบว่า อันนี้ใส่อะไรคะ
อันนี้ซอสสูตรพิเศษ
อ๋อซอสสูตรพิเศษของทางร้านนะคะ ต้มยำนี่ค่ะ น้ำตาลใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงแล้วก็เป็นน้ำส้ม นี่ค่ะ นี่ อ๋อ ใส่น้ำนะคะ
หมู่บ้านจำนวนมากออฟฟิศสำนักงานโรงงาน
ต่อไปก็จะตักลูกชิ้นนะคะ ใส่ไปค่ะ ใส่ไปค่ะ ใส่ประมาณกี่ลูกอะคะ
15ค่ะ
15 ลูกโอ้โห นี่ค่ะเรียบร้อยนะคะ
ร้อนนะคะ
น่าทานมากขอบคุณค่ะ
เส้นเล็ก
ค่ะ
เส้นเล็กหมูเด้งนะ
ค่ะ ค่ะ ต้องลวกในน้ำเดือดๆเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่กระเทียมเจียวค่ะ แล้วก็นี่ค่ะใบ หมูเด้งใกล้หมดแล้วนะคะ มีเติมอีกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค นี่โอ้โห อันนี้กี่ชิ้นนะคะหมูเด้ง
น้ำใส12ค่ะ
12 ชิ้นนะคะ นี่ ว้าว ขอบคุณค่ะ
เลี้ยงหมู เลี้ยงหมูได้เรียว
ล้นถ้วยล้นชาม ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ของโมจะเป็นเส้นเล็กต้มยำนะคะ หมูไม่ใช่ลูกชิ้น สั่งลูกชิ้นอย่างเดียว อันนี้อยู่ที่ 60 บาท ได้ลูกชิ้น 15 ลูกนะคะ แต่จะบอกว่าลูกใหญ่มาก เป็นลูกชิ้นหมูนะคะ เดี๋ยวเราลองชิมกันเลยนะคะ เดี๋ยวคนก่อนนะคะ วันนี้โมเอาชามมาเองนะคะ แล้วก็ขออนุญาตเขารีวิว ปกติเขาไม่มีนั่งทานนะคะ จะมีแบบสั่งใส่ถุงอย่างเดียวนะจ๊ะ กับบริการ Delivery หวานหวานเปรี้ยวๆเผ็ดๆ แล้วก็หอมถั่วนะคะ โมสั่งเป็นเส้นเล็กนะคะ เส้นนุ่ม ค่ะลูกชิ้นค่ะ ลูกชิ้นเด้งมาก ใช้ลูกชิ้นดีค่ะทุกคน เป็นเอ็นหมู จริงๆกินแค่ลูกชิ้นก็คุ้มแล้วนะคะ อร่อย เข้มข้น ถึงเครื่องค่ะทุกคน
มีลูกชิ้นกับหมูเด้ง
อิ่มจุกๆค่ะ
ใส่น้ำไม่น้อยใช่ไหม ไม่ได้
ต้มยำแบบนี้นะคะที่โมชอบ โอ้ อันนี้หมูเด้งของแม็กค่ะ แต่โมแอบชิมนิดนึงนะว่ารสชาติเป็นยังไง หมูเด้งก็อร่อย แต่โมได้กลิ่นน้ำซุปหอมอ่ะ ขอชิมน้ำซุปหน่อยนะคะ
เป็นน้ำใส
เป็นน้ำใสอ่ะ หนูว่าแล้ว น้ำซุปก็มีความหอมค่ะ อร่อยเลย อุ้ยส่วนตัวโมชอบทั้งลูกชิ้นทั้งหมูเด้งเลย เส้นเขาก็นุ่มนะ
เดี๋ยวหนูขอดูเขียงลูกก่อนนะ
มื้อนี้นะคะ โมก็จัดหนักจัดใหญ่จัดเต็มอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวโมขอทานขมิ้นชันสกัดพลัส 2 เม็ดนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ แต่ถ้าใครกินไม่เยอะนะคะ ทานเม็ดเดียวก็ได้นะคะ นี่ค่ะ โมเคยกินของยี่ห้ออื่นมานะคะ เหนียวแสบคอมากค่ะ แต่ของแบรนด์นี้นะคะ AHP เขาเป็นแบบสกัดค่ะ สูตรดูดซึมไวนะคะ แถมเพิ่มขิงสกัดแล้วก็พริกไทยดำสกัดด้วยค่ะ ทำให้อาการแสบร้อนนะคะ แน่นท้องจุกอกนะคะ หายหมดเลยค่ะ รู้สึกสบายท้องขึ้นมากเลยค่ะ แล้วก็ท้องอืดน้อยลงค่ะ โมแนะนำเลย
สำหรับช่องทางการสั่งซื้อนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ทาง Shopee ค่ะ เว็บไซต์ของทางบริษัทหรือจะแอดไลน์ก็ได้นะคะ โดยโมจะแปะลิงก์ช่องทางการสั่งซื้อไว้ที่ใต้คำอธิบายแล้วก็ที่คอมเมนต์แรกนะคะ
โอเคค่ะเพื่อนสำหรับคลิปนี้โมขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย